สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากระป๋องอยู่ที่ร้านนิยมแซ่บค่ะ เห็นบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะคะ ลองเดากันนะว่าเป็นร้านอาหารสไตล์ไหน เขาตกแต่งร้านแนว Tropical Garden ค่ะ จะมีสวนต้นไม้พันธุ์น้อยใหญ่ ใบเขียวขจีนะคะ เห็นแล้วก็สดชื่นเย็นสบายตามากค่ะ พันไม้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฟิร์นค่ะ ทั้งแขวนอยู่ข้างบนแล้วก็ปลูกไว้ข้างล่างนะคะ แต่ละพันธุ์นี้ต้นใหญ่มากๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าต้นไม้จะสวยงามขนาดไหนค่ะด้านหลังของร้านนะคะ ก็จะเป็นโซนที่นั่งกับพื้นค่ะ ติดคลองด้วยนะคะ บรรยากาศเนี่ยได้ไปอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคน นอกจากสวนต้นไม้น้อยใหญ่แล้วนะคะ เขาก็ยังสร้างเรือนกระจก เพาะต้นกระบองเพชรหลากหลายพันธุ์ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ เราไปชมกันค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.
ตรงนี้นะคะเป็นมุมฮิตติดเทรนด์เลยค่ะ ใครมาที่นี่ก็ต้องมานั่งเก้าอี้ถ่ายรูปคู่กับใบไม้ แชะภาพสวยสมใจลงโซเชียลแบบสวยๆกันเลยค่ะ
하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까
ว้าวว้าว มีน้องปลากระเบนลายเสือด้วยนะคะทุกคน น่ารักมากๆค่ะ ตัวโตเบ้อเริ่มเลยนะคะ เขาเลี้ยงไว้ในตู้ปลาค่ะใครไปใครมาก็สัมผัสมาเล่นกับน้องปลากระเบนลายเสือได้นะคะ ดูเหมือนน้องเขาจะชินกับคนที่มาทานอาหารที่นี่ค่ะ นอกจากเลี้ยงในตู้ปลาแล้วนะคะ ก็เลี้ยงไว้ในบ่อให้ลูกค้าได้สัมผัสกับน้องปลากระเบนลายเสืออย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
Crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이
ได้เวลาเฉลยกันแล้วนะคะ ว่าร้านนิยมแซ่บเขาขายอะไรกันแน่นะ ไปดูภาพกันเลยนะคะ ร้านนี้คือร้านสายตำยำเล้งแซ่บค่ะ แซ่บที่สุดในศาลายานะคะ เขาพูดว่าร้านเนี้ยปลาร้านัว ลมเย็น สัมผัสธรรมชาติค่ะ ถูกและอร่อยมีจริงนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวเลยนะคะ หรือใครจะมากับคนรู้ใจนะคะ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งค่ะ พิกัดร้านนะคะ ติดถนนบรมฝั่งเลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสาย 5 ค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ ร้านเขาเปิดทุกวันค่ะทุกคน เปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ มีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ จอดได้ประมาณ 10 ถึง 15 คันค่ะ พิกัดร้านดูที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะทุกคน เราไปชมบรรยากาศของร้านกันดีกว่าค่ะ
숨이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you.